สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวัน โอ้ แนวทางนี้ปังจังเลยค่ะ วันนี้นะคะ ศูนย์มาทั้งวันเลยเนาะ เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เก้าศูนย์หนึ่ง พอไปวัดไปวาได้ตั้งแต่ เช้าแล้วนะคะ สีลาวเช้า แอดก็สรุปคร่าวๆให้นะคะ ของวันที่สิบสองนะคะ ของวันพุธแต่แอดขอไอ้นี่สรุปของดาววีดาวปกหน่อยนะคะ ดาววีเมื่อคืนนี้หลุดนะคะ ดาววีเมื่อคืนนี้หลุด ดาวปกเข้าที่สี่นะคะ เข้าที่สี่แต่ว่าแปดไม่มาเนาะ เลขทูปวันนี้ก็แตกแล้วนะคะ สามหนึ่ง เขาเห็นสามสามหนึ่งกันเนาะ แอดเห็นแปดสามหนึ่ง ทำไมเราไม่เห็นหกสามหนึ่งกันเนาะ ตาบดี ได้ก็รอบปกค่ะ เป็นรอบที่เลขทูปชอบมานะคะ สามตัวไม่แตกเลยนะคะ สามตัวไม่แตกเลยช่วงนี้ มาดูของวันที่วันพุธที่สิบสองกันนะคะ เลขแอดยังอยู่ที่เลขสูงอยู่เลยนะคะ ยังอยู่ที่แปดเก้าศูนย์ค่ะ เลขยังอยู่ที่แปดเก้าศูนย์นะคะ ตัวเจาะตัวจับคู่นะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง นะคะ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ศูนย์สองนะคะ ตัวนี้เป็นตัวจับคู่นะคะ เลขทูปก็เหมือนเดิมค่ะ แปดสามหนึ่ง สามสามหนึ่ง นะคะ ที่สามสามหนึ่งนี้เพราะว่าส่วนมากเขาเห็นสามสามหนึ่งกันเนาะ แอด แปดกับสามตัวเดียวกันแหละค่ะ ดาวปกดาววีแอดไปที่ห้าสองเบิ้ลนะคะ ห้าสองเบิ้ล เบิ้ลจะหายแล้วบอกว่าเบิ้ลไม่มีแล้วนะคะ รอดูสามรัดค่ะ รอดูสามรัดจะเบิ้ลไหมนะคะ ในตารางนะคะ ในตารางมีเจ็ดเก้าหกแปดนะคะ เจ็ดเก้าหกแปดหนึ่งห้าศูนย์ เจ็ดเก้าหกแปดหนึ่งห้าศูนย์นะคะ จับคู่ในตารางแปดชุดนะคะ เก้าหนึ่งเจ็ด เอาแอดไม่ได้กลับหัวหกให้นะคะ ถ้าใครชอบก็กลับหัวหัวหกเอานะคะ เก้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดเก้าเก้านะคะ เจ็ดเก้าเจ็ด ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าเก้าเก้า ห้าเก้าเจ็ดนะคะ พรุ่งนี้ก็มีหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรนี้ชอบไปออกหวยลาวมากเลยนะคะ เนี่ยสูตรเนี้ย พรุ่งนี้มันจะไปไหมเนาะหวยลาวพัฒนาเนาะ ตัวนี้เป็นสูตรเล่นทั้งวันนะคะ เอาไปเล่นได้ทุกหวยใครที่ยังไม่มีแนวทางนะคะ ก็ลองมาสังเกตการดูนะคะ โอ้เข้าดีเฮ้วันนี้ก็ โอ้ศูนย์หนึ่งถ้าไปศูนย์หนึ่งนี้ได้ทุกหน่อยเลยนะคะ หมานเลย ใครไปสูตรนี้หมานเลยนะคะ พรุ่งนี้หวยยังอยู่ที่เลขสูงนะคะ ตามสูตรของแอดนะคะ แต่ว่าหวยไม่รู้จะมาทางไหนเนาะ ตอนกลางวันก็เบิ้ลกระหน่ำเลยนะคะ หุ้นอุ้ย แอดก็เพิ่งเห็นหวย โอ้แต่ปกติ หวยยังกับวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ศูนย์เบิ้ล เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานางเป็นนางไม่เบิ้ลนะคะ นางมาเหมือนเลขวันปกติเลยนะคะสำหรับเลขหุ้นแอดสังเกตดูค่ะ พอวันนี้มาเหมือนเลขอันนี้เลยค่ะ เลขเสาร์อาทิตย์เลยค่ะ วันนี้วันอังคารเนาะปุ้ยศูนย์วันอังคารชอบมีศูนย์จริงๆนะคะ มีศูนย์มีหกมีเก้า เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ดาวปกแอดก็ยังอยู่ที่ห้าสองนะคะ แอดอยู่ที่ห้าสองดาวปก ดาวปกคืนนี้จะเบิ้ลตามนิเคไหมคะโอ้ยเมื่อคืนนี้เกือบเบิ้ลอยู่เด้ มันออกสี่สี่ศูนย์หรือว่าศูนย์สี่ศูนย์เฮ้ลืมค่ะ รู้แต่ว่าเป็นหามนี่แหละ เขาชอบมาดีดช่วงใกล้ๆนาทีสุดท้ายค่ะ นาทีที่สี่ที่ห้าเลยอะบู ใจจะวายค่ะ แปดสามหนึ่งนะคะ ยังไม่แตกหวยไหนเลย หรือจะเป็นสามสามหนึ่งนะคะ ลองเอาไปพิจารณาดู ตารางก็ลองจับวินดูนะคะ ช่วงนี้ก็มีเข้ามีหลุดเลขชุดไม่เข้าเลยค่ะ วันนี้นะคะ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างเนาะ แต่ว่าเป็นตัววิ่งลูดมากกว่าที่เข้านะคะ หมานเลยได้เด้งกระจุยเลยค่ะ แอดละมึน มึนเลขมากค่ะ ตัวตัดเล่นในตารางแอดเอาขึ้นในนี้ให้แล้วนะคะ เอาขึ้นในนี้ใครที่จะกลับหัวเป็นหกก็กลับหัวเอา อันนี้แอดเอามาจากตรงนี้ค่ะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง นะคะ ก็จะเป็นหกเก้าศูนย์ หกหกศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหกเก้าหนึ่งนะคะ หกหกหนึ่ง เก้าเก้าหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นหกหกสองนะคะ เก้าเก้าสอง หกเก้าสอง ถ้ามันได้มาแล้วน่าจะ รันอยู่ทั้งอาทิตย์อยู่นะอีตัวเก้าเก้าสองหุ้นอะไรเนี่ยแหละค่ะ หรือฮานอย แตกไปอยู่ค่ะจำไม่ได้กลางวันจะชอบเอาสูตรนี้ไปเล่นนะคะ ลองพิจารณาดูสูตรเล่นทั้งวันนะคะ โอ้ปังมากเลยค่ะ ช่วงนี้มาแรงแซงทางโค้งเลยค่ะ สูตรนี้เข้าทุกหวยเลยค่ะ ให้ศูนย์ให้ศูนย์สามออมสินเนาะ <laughs> วันนี้ศูนย์มาไอ้นี่กระหน่ำเลยค่ะ ศูนย์มา ศูนย์มาฮานอยเนาะบุย ดีใจกับคนหมานด้วยนะคะ คนที่แตกสามตัว เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะตัวนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะใครที่ยังไม่มีแนวทางก็ลองมาพิจารณาดูค่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ